สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับสาวแตงคือเก่าจากช่องสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะขอกราบสบายดี FC บ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยภาคอีสานบ้านเฮากรุงเทพมหานครหรือว่าต่างประเทศเนาะจ้าสาวแตงขอกราบคำว่าสบายดีและสวัสดีทุกท่านเลยเด้อจ้า ขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเด้อคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาคิดทองให้ได้ทองคิดเงินให้ได้เงินทุกๆท่านเลยเด้อจ้า บรรยากาศยามเที่ยงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวแตงก็อาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนแพมเพิร์สให้เบะเฒ่าสาวแตงแล้วเนาะจ้ามื้อนี้บ่ได้ออกไปไร่ไปนาพ่อแม่พี่น้องเลยสาวแตงไปรักสามมาเนาะจ้ากาไปเอาเครื่อง FC เพิ่นส่งมาให้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ามื้อนี้สิมาป้อนข้าวยายทวดเบะสบายดี
สบายดีมีแห้งเด้อ
<laughs> เดี๋ยวแตง
มันให้ยืนเด้อ
เออให้มันให้ยืนเพิ่นว่าเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงสแตงก็ซื้อไส้กรอกเนาะเป็นไส้กรอกพ่อแม่พี่น้องยายทวดแล้วก็มักกินแล้วก็สิป้อนแอปเปิลนะพอดีสแตงไปตลาดหลักสามกะ <laughs> ซื้อแอปเปิลซื้อขนมมกมาให้เราเนาะพ่อแม่พี่น้องเรากินบ่หลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ขนมมกเนาะจ้ะเรามักพ่อแม่พี่น้องสแตงก็สิป้อนข้าวเบะเฒ่าเนาะจ้ะ อาเบะกินละแล้วหมักกินพ่อแม่พี่น้องอาเบะอ่ะอ่ะอ่ะกว้าง รักษาสุขภาพหน่อยเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสแตงก็เป็นห่วงเนาะ อากาศหนาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> บ้านสแตงหนาวหนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสแตงป้อนข้าวอีเบะเฒ่าสแตงแล้วสแตงก็สิพาไปเปิดกล่องของขวัญเนาะจ้าที่ FC เพิ่นส่งมาให้เนาะจ้าว่ามีหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บบ่เบะแซ่บแล้วอ่ะ <laughs> เพิ่นก็กินข้าวหลายพ่อแม่พี่น้องแต่กี้แล้วป่วยใหม่ๆโอ้ยใจหายใจคว่ำเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องสามคำสี่คำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเราก็บ่กินแล้วเนาะจ้าเดี๋ยวนี้เรากินหลายพ่อแม่พี่น้องกินหลายๆเด้อ <laughs>
กินข้าวนำกันเด้อ
เออเวทวดมากินข้าวนำกันเด้อเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> กินบ่แซ่บเฮาบ่สบาย อ่ำ อ่ำ ป้อนข้าวยายทวดก็อิ่มแล้วเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องก็สิแกะ ขนมป้อนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องขนมใส่มะพร้าวแล้วหมักคือยังในได้พ่อแม่พี่น้อง เขาแปะ <coughs> เอาแป้งเห็ดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง <coughs> จับกินเองป่ะ บ่เผ็ด อ่ะเออ แล้วก็จับได้แล้วก็ จับได้บ่ แล้วหมักพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ดีขึ้นหลายนะจ๊ะแล้วก็ จับขนมขนมจับเข่าก็ได้นะจ๊ะแต่ว่าเรายังแบบจับบ่มั่นปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อจะกินแอปเปิ้ลถ้าแตงก็สิพานแอปเปิ้ลละ เรามักกินแอปเปิ้ลพ่อแม่พี่น้อง เออโอ้เรามักพ่อแม่พี่น้องสแตงก็ซื้อมาถุงหนึ่งแล้วจ้ะซีมกันเด้อเบะสแตงซีมกันพ่อแม่พี่น้องว่าแซ่บป่ะเนาะ แซ่บพ่อแม่พี่น้องมาเด้อจ้ะ หวานหอมนะพ่อแม่พี่น้อง เป็ดเถ่าแล้วหมักกินพ่อแม่พี่น้องเลยแล้วเบะ เออกัดกินเลยเด้อ เกินไปใส่มาใส่ก็บ่ได้จ้ะ ลมแห้งแห้งนะพ่อแม่พี่น้องลมบูบูอยู่ เอาสักอันอะเบะ กินเบิดก่อนเด้ออ่ะกินเถอะละอันเบะ และสแตงก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่หรือผู้เก่าเนาะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะเบิ่งคลิปสแตงแต่ต้นจนจบเนาะขอให้เฮงๆรวยๆถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อจ้าโชคดีมีไซเดินทางไปไซมาไซขอไปหลอดปลอดภัยเด้อจ้าทุกเส้นทางเด้อจ้า
หวาน
<laughs>
พี่น้องเอ้ย
หวานพี่น้องเอ้ยลาวา
หวานเลย
อิ่มได้เบะฮาสิป้อนน้ำ กินหลายๆอิ่มแล้วมาแลกกินใหม่ <laughs> น้องสแตงก็สิป้อนน้ำอีเบะเถ่านะจ๊ะ อ้ำ ป้อนข้าวอีเบะเถ่าอิ่มแล้วนะจ๊ะปะเอาไปเปิดกล่องของขวัญกันนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องว่ามีหยังเนาะจ๊ะ <laughs> อิ่มแล้วก็สินอนแล้วนะพ่อแม่พี่น้องสแตงสิตุ้มผ้าห่มให้แล้วนะพ่อแม่พี่น้องแล้วหนาวพ่อแม่พี่น้อง หนาวแห้งบ่เบะ หนาวแล้วว่ะพ่อแม่พี่น้อง อารมณ์ผัดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เวลาตุ้มให้สี่สั้นพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้อง หนาวเนาะจ้ะ อุ่นแล้วแม่
ใช่เขาเล่า
นอน นี่แหละกล่องของขวัญก็จ้ะพ่อแม่พี่น้องปะ แตงก็ดีใจนะสิมาเปิดเบิ่งน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่อันนี้เอาไว้ใส่อยู่บ่แม่ มาลุ้นน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่ามีพิชังในนี่เนาะ นี่แหละตัดนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ติดมาอย่างดีเนาะจ้ะ ตัดไปเลยได้สแตงบัดนี้ โอ้ยเปิดจังสิพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเปิดแล้วได้บัดนี้เนาะ อืมมีเสื้อพ่อแม่พี่น้อง สิ้นแรกเนาะสแตงให้เบิ่งเนาะจ้ะเสื้อกันหนาวพ่อแม่พี่น้องเลยนี่ อ่าโตได้หลับของแล้วเด้อจ้ะแม่ แม่ใส่คือ อ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้คือสิเข้ากับสแตงคักเนาะอันนี้พ่อแม่พี่น้องผู้ อ่าตัวงามอันนี้พ่อแม่พี่น้องนี่เสื้อนะจ๊ะ ได้เสื้อใหม่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อจาก FC จากฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็เป็นห่วงครอบครัวสแตงเนาะ ให้เสื้อก็คือคนขักอันนี้แม่นะ แม่เพิ่งดูแม่ อ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ มันมีซัมนี่นะพ่อแม่พี่น้องผู้ อ่าติดต่อพ่อแม่พี่น้อง เสื้ออันนี้คือสีเหมาะกับอีโถบ่เสื้ออันนี้ อ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ งามมาจากพ่อแม่พี่น้องนี่เป็นเสื้อทหารนะจ๊ะคือสิแพงนะจ๊ะนี่เนาะ แต่งเห็นก็เจ้าขายอยู่ไทยเจ็ดแปดร้อยแต่พ่อแม่พี่น้องแต่ผ่าดีกะ แพงเติบนะจ๊ะ อ่าแม่ อ่าพ่อแม่พี่น้องเลย สีนี่แห้งงามพ่อแม่พี่น้องเลย อ่าตัว เห็นมาจ้าพ่อแม่พี่น้อง มีสิบอีกเนาะ งามบ่จ้า <laughs> งามบ่พ่อแม่พี่น้องแขนมันก็เนาะ พ่อแม่พี่น้อง งามแท้แม่ ใส่ แม่สแตงก็บ่มีเสื้อกันหนาวใส่นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง ก็เบิ่งของต่อไปนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องว่ามีหยังแหน่เนาะอืมสแตงสิให้เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีอันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยาดีกระเพาะพ่อแม่พี่น้องแอนตาซินนะยาเคลือบกระเพาะนะจ๊ะชนิดน้ำพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้ะแอนตาซินเจลเนาะพ่อแม่พี่น้อง จะมีสามขวดนะจ๊ะ ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสแตงก็เป็นกระเพาะเนาะยาเคลือบกระเพาะพอดี อีเพาะสแตงก็เป็นกระเพาะคือกันเนาะ แล้วก็มีน้ำมันมะพร้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะจ๊ะ บางเถื่อสแตงก็ใส่พัดไข่ทอดไข่พัดพักน้ำได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ น้ำมันมะพร้าวเนาะมีประโยชน์เนาะจ้ะนี่เนาะ แก้ปวดแขวแมงก็ได้เนาะหลายประโยชน์ใส่หลายประโยชน์ มันส่งมาให้ซองขวดเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ มีอันนี้เนาะนีโอติก้าบามพ่อแม่พี่น้อง แบบว่าเฮาเตะตอเตะไม้เส้นอักเสบเนาะนวดเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ เฮานวดเฮายังก็เซาได้พ่อแม่พี่น้องโอ้เพิ่นก็ส่งมาให้เนาะ แล้วก็ มีมายังขมิ้นชันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขมิ้นชันอ้วนโอสกเนาะ โอสกนะพ่อแม่พี่น้องซองกระป๋องมาจากซองขวดพ่อแม่พี่น้อง ขวดละเจ็ดสิบห้าบาทนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง กระเบิดแล้วนอกจากกระมีสำนีแล้วผสมมาซองขวดนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง ดีใจหลายเนาะแต่ยาเคลือบกระเพาะแล้วโอ้ยสแตงหนังไม่ดีก็เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ดีใจเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่ แม่ก็ได้เสื้อใหม่แล้วเนาะ ก็สแตงขอกราบขอบคุญขอบคุณเด้อจาก FC จากฝั่งไทยมันส่งของมาให้เนาะขอให้ความเจ็บจะให้ความไข้จะสุมีเด้อที่ส่งยามาให้ครอบครัวเสือกันหนาวเนี่ยเนาะขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขประสบแต่ความสุขความเจริญความมั่งมีเนาะ ความถูกจะได้ประสบเลยให้ประสบแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้ออยู่ดีมีแฮงแล้วให้ปลอดภัยจากโควิดเนาะครอบครัวเพิ่นก็ได้เนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะที่ส่งมาให้เนาะดีใจเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณได้รับของเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าแม่เป็นอะไรแม่เอาตัวใด ให้อีแม่เลือก <laughs> แม่มักตัวใด เบ้านะแม่
จะได้ก็เอา
มักสีใดแม่
ได้ก็เอาคุณเลย
ที่ส่ง
มาให้ แม่สแตงขอบคุณหลายๆให้อยู่ดีมีแฮงเด้อให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย
อีแม่ก็บ่มีเสื้อกันหนาวใส่นะจ๊ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่ส่งมาให้เนาะ ได้เสื้อใหม่ก็ใส่เลยได้พ่อแม่พี่น้องเออดีใจเนาะ ซื้อเสื้อก็จะเป็นข่าวกับคนค่ะเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะดีใจนะจ๊ะปลื้มใจเนาะที่ มี FC เพิ่นเป็นห่วงเป็นใยเนาะบ้านสแตงก็หนาวคือกันเนาะทั้งทั้งฝั่งไทยก็รักษาสุขภาพนำเด้อจ้ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อวันนี้สแตงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องป้อนข้าวอีเบเท่าก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เปิดกล่องของขวัญก็เสื้อก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะว่ามีหยังเนาะ ถึงของมีบ่หลายเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ปลื้มใจนะปลื้มปิติใจเนาะจ้ะดีใจพ่อแม่พี่น้องก็ร่างกายสิได้อบอุ่นขึ้นเนาะจ้ะบัดนี้สแตงก็มีแต่เสื้อขาดๆจ้ะสแตงก็สิมาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะมักก็กดไลค์กดสั่นกระดิ่งให้สแตงนะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจสแตงสั่งคลิปใหม่ให้พ่อแม่ได้เบิ่งและได้ส้มมือต่อๆไปเนาะจ้ะ เสียงก็สิบ่สัตว์บ่แจ๋วเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะเป็นหวัดเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจักสิหายมื้อใดแหละสแตงก็สิกินน้ำอุ่นหั้นแหละ ก็พยายามกินน้ำอุ่นส่งน้ำคิงที่ FC เป็นส่งยามาให้เนาะจ้ะสแตงก็กินเนาะฟ้าทะลายโจรก็ได้พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เป็นวินวินเวียนเวียนนั่นแหละกินฟ้าทะลายโจรหลายบ่จักพ่อแม่พี่น้องยากุมบ่จัก ก็ขอให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ FC อีกครั้งเนาะจ้ะที่ส่งเสื้อผ้าหน้าแพรเป็น อยู่ยามาให้ความเจ็บจะให้ความไข้จะสุมีเด้อขอให้ครอบครัวของท่านประสบแต่ความสุขประสบแต่ความโชคดีเดินทางไปไสมาไสขอให้ไปรอดปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขึ้นมาก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อหยิบจับยังก็เป็นเงินเป็นทองเด้อจ้ะสำหรับมื้อนี้สาวแตงก็ขอลาแหละเด้อจ้ะดูแลสุขภาพร่างกายในเด้อจ้ะ FC ทุกๆท่านนั่นแหละสำหรับมื้อนี้สบายดีสวัสดีจ้า อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะ